ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่โคกหนองนา อี พี ที่แปดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาไถนาครับเป็นวัยรุ่นไถนาครับวันนี้ก็อันนี้ผมให้น้อยเกมมาไถนาช่วยนะครับผมขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อย
วิววิว อ่า
ฮ่าเป็นไงเป็นไงสุดยอดเย็ดน้อยเกมเขาปากฉีกตรงนี้นะครับผมนะเขาปากฉีกครับเขาไปมีเรื่องกับวัยรุ่นมานะครับผม
ครับผมโดน
ยี่สิบต่อหนึ่งอะครับทุกคน
อ่ะเขาฟันหลังผมอ่ะเขาฟันไม่เข้าอ่ะเออ What? What the fuck? แต่ฟันปากอะเข้าเฉยเลย <laughs> เอาพี่มามาเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับทุกคนนะ
ป่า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 ไปไถนาครับผมสองไร่นะครับผมก็ให้น้อยเกมมาไถนาช่วยครับไถคนเดียวไม่เสร็จแน่นอนครับทุกคน มา
ทุกคน ถ้าเสียงเกมดังไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ทำไมเกมไปปีน <laughs> ไปปีนโพนแบบนั้นนะ <laughs> เกมเกมไปไหนทางขึ้นโอ้เกมขึ้นตรงนั้นเลยเหรอ
เอออ่ะทางขึ้นอยู่ตรงไหน เอาทางขึ้นตรงไหนอะพี่
นี่นี่พี่มีทางขึ้นอยู่ ไม่เป็นไรเกมเกมเกมลงไปแล้วก็ไม่เป็นไรนี่พี่มีทางขึ้นอยู่ตรงนี้
ไม่ทันแล้วพี่
อ่า เกมเริ่มถ่ายตรงนู้นเหรอ
ใช่ผมเริ่มตรงนี้ไปเลย
มาเดี๋ยวพี่จะถ่ายจากตรงนี้ไปแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่ายตัดหัวงานไปเลยแล้วกัน มา
เออ
ถ่ายตัดหัวงานไปเลย ไปฮะทุกคน เสียงดังเกินไปเปล่าวะ
พี่ไม้เก็บ พี่ไม้เก็บรายละเอียดให้ผมด้วย
ได้เลยเดี๋ยวพี่ลดเสียงแป๊บนึง มากลัวเสียงมันดังเกินไปไม่ใช่อะไร <laughs> เงี้ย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 โอ้โหสุดยอดครับ
สักครู่นะทุกคนนะ
<laughs> เดี๋ยวเราถ่ายตามตูดน้อยเกมไปครับโอ้โหน้อยน้อยเกมถ่ายน้อยเกมถ่ายไม่เนียนครับทุกคนโอ้ตายแล้ว
อันนี้พี่ ผมไม่รู้ระยะไถของมันนะพี่
<laughs> อ่า เดี๋ยวพี่เก็บงานให้เดี๋ยวพี่เก็บงานให้
อ๋อ
เกมถ่ายไปเลยเดี๋ยวพี่เก็บงานไปแล้วกัน
อ่าครับ ไถชิวๆนะทุกคนนะ
พอละ <laughs> คือพี่ต้องพี่ต้องถ่ายอีกด้านหนึ่งอ่ะ
เออ
เมื่อกี้พี่ถ่ายหัวงานมาแล้วทำไมมันไม่ติดวะ ถ่ายตัดหัวงานมานะครับผม
เนี่ย
ต้องถ่ายตัดหัวงานมาเนี่ย
เออ
แงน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 โอ้โหเท่จัดอ่ะเท่จัด
ดูรถดูรถเราไถอะทุกคนดูพี่ไม้พี่ไม้ไถนู่นแล้ว
เกมอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ผมอยู่ขอบแล้วพี่เออ
ป๊าดไปเร็วแท้
ไถตาม step แถวบ้านผมเขาจะไถวนเป็นวงกลมแล้วแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งไถต่อ
มาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตามตูดไปแล้วกันเมื่อกี้พี่เก็บหัวงานเดี๋ยวเมื่อกี้นี่
ดูข้างหลังครับทุกคนดูข้างหลัง
โอ้ยเนาะ
โอ้ลืมดูข้างหน้า
โอ้โหไปแล้วครับผมนิวฮอลแลนด์คู่เลยนะครับผมสุดยอด
ใช่ เออพี่แล้วแล้วชีวิตจริงมันมีป่ะพี่รถไถนิวฮอลแลนด์
สวยงามครับสวยงาม นะ
นิวฮอลแลนด์ในไทยมีป่ะพี่
มีอยู่นะมีมีมี แต่บ้านพี่ก็เห็นเห็นมีคนใช้อยู่นะ
คล้ายๆฟอร์ดเลยนะพี่นิวฮอลแลนด์
เออคล้ายๆแต่ว่ามันก็จะมันก็จะ ดูแบบว่าดูสมส่วนดูสมส่วนกับฟอร์ดนิดนึง
อ้วนๆนะพี่
ใช่ดูอ้วนๆนะ ต้นไม้อาจจะเยอะนิดนึงนะทุกคนเพราะว่านาเราไม่ได้ตัดต้นไม้ครับทุกคนนี่
ชิวๆครับทุกคนชิวๆยาวไป
เมื่อ เมื่อ อี พี ที่แปดแล้วก็ไถนาไปนะครับผม
ยาวไปยาวไปวัยรุ่นจัดไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะผมไปก่อนครับผมไปก่อน อ่าทักทายฮะทักทาย
เออ
ขับภายในบ้าง เออ
ผมขับภายในอยู่ตลอดเลยพี่ตอนนี้
เกมเกมเลี้ยวไปเลยเหรอเนี่ยโอ้ไม่กลัวผานหักเหรอ
นี่รถผมแข็งแรงพี่ทำมาจากไวเบเนียมพี่
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ รถเปื้อนแล้วอ่ะรถเปื้อนแล้วโอ้ตายตายตายรถเปื้อนแล้ว โอ้เกม <laughs> ผานถ่ายเกมเลี้ยวเหมือนผานตีดินเลยอ่ะ <laughs> สุดยอดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ไม้เก็บร่องที่ผมเหลือไว้แล้วกัน <laughs>
โอ้ตายแล้วถ่ายหน้าแบบไหนครับเนี่ย
แต่พี่ไม้จะบอกว่าเราแย่งงานพี่ไม้นะทุกคนนะไม่ได้นะทุกคน
ฮะ
แย่งงานกันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ
เอ้ยไม่ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่ง ยกให้เลยนี่งานแบบนี้ <laughs> เก็ตถ่ายตัดหัวงานไปเลยนั่นแหละสวยสวยสวย
ครับ แล้วไอ้ข้างต้นไม้นี่ผมจะถ่ายยังไงนี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บงานให้เดี๋ยวพี่เก็บงานให้
อ๋อ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ สวยจัด
อืม
ไปครับ
เสียงเกมถ้าดังไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน
ไทย ลดเสียงได้ <laughs> เดี๋ยวพี่เก็บหัวงานก่อนนะนี่ เดี๋ยวพี่จะเก็บหัวงานตอนนี้ก่อนจะได้แบบเออเวลาเราวนมาจะได้ถ่ายง่ายๆหน่อย
แล้วแล้วระดับเราแล้วก็ต้องดันเรื่อยๆครับทุกคนเออธรรมดาที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่เก็บตามโคนต้นไม้ให้แล้วกัน แอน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  ต้นไม้มันเยอะครับทุกคนต้นไม้เยอะก็ต้องทำใจฮะทุกคน มันก็ให้ความสมจริงไปอีกแบบเนาะ <laughs> เนาะเกมเนาะ
ผมจริงแล้วก็ยากมากการขับ
เย้ โอ้ยถอยชนต้นไม้ว่ะ ท่อก็ลั่นเกินท่อเนี่ย
เออโด
แอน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 ปาราครับผม โอ้น้องเกมไปถึงนู่นแล้วอ่ะ ตัวนี้ไถ <laughs> ไถก็ไม่หมด
เออ มัน เหลือให้พี่ไงพี่ผมผม้
โอ ได้เลยได้เลย เท่จัดอ่ะคนขับอ่ะดูใส่แว่นตาดำขับอ่ะ ไม่มีอะไรเท่ไปกว่านี้แล้วครับทุกคนเรานี่คือแบบ นี่นี่ถ้าไม่ติดว่าอันนี้คือใส่สูทขับรถไถแล้วนะเนี่ย
ติด
ใช่ไหมเกม
ติดว่าลืมเอาสูตรมานี่ผมใส่แล้วพี่
อ่า
ใช่ป่ะพี่
ใช่แล้ว
เพราะว่ายังไงยังไงผมก็ไม่มีอ่ะ
ไม่ได้ลืมนะไม่มี
<laughs>
ไม่มีไม่มีอย่างเดียวอันนี้ไม่มีอย่างเดียวก็นี่นะคือไม่มีตังค์ซื้อด้วยในประเด็น
โอ้โห อันนี้คือว่าแซดเลยพี่แซดเลยอะแบบเนี้ย
<laughs> โอ้โห อ่าเดี๋ยวพี่เก็บร่องนี้ก่อนนะพี่เก็บงานร่องนี้ก่อน อ่าสุดยอดครับสุดยอด
โอเคครับ
ได้น้อยเกมมาช่วยงานนะครับผม
ระดับน้อยเกมครับไม่มีวันไม่มีวันผิดหวังครับทำงานนี้
โอ้โห สุดยอด <laughs> นะเก็บงานตามขอบด้วยนะครับผม นะ
โอ้ โอ้โหโคตรแรงนอน
อินจัด <laughs> มาเกมอินจัด
รถเทาแต่แรงอ่ะทุกคนนะ
นี่ไม่เท่านะนี่ไม่เท่านะนี่ อยากใส่ตู้แอร์นะเอ้าโหรถชนกันเอ้ยรถชนกันผู้ผิด
เออ แหม
ลิ้นพันอ่ะ เบี้ยวแล้วอ่ะเกม
อะไรนะพี่
เบี้ยวแล้ว <laughs> เบี้ยวแล้ว ถ่ายถ่ายไปถ่ายมาเบี้ยวเฉยเลยอ่ะ
มัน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 กะมันกะวงไถยากพี่ไอ้ไถอันเนี้ย
เก็บงานฮะเก็บงานครับเก็บงาน
งั้นอ่าทุกคนมามาละเราทำเส้นใหม่ได้ละทุกคนแต่เราก็ถ่ายเส้นดีกว่า
มันมีอันนั้นไหมเกม มันมีเครื่องปลูกข้าวไหมอ่ะ
อะไรนะพี่
อันเนี้ยมันมีเครื่องปลูกข้าวไหม
มีพี่เกมนี้มันสามารถปลูกข้าวได้มันมันต้องใช้รถไถนี่แหละพี่ผมเคยเล่นอยู่
เหรอ
ใช่ครับผมเคยเล่นสิบเจ็ด
มันมันมันจะเป็นเครื่องปลูกข้าวใช่ไหม
ใช่พี่มันจะเป็นเครื่องปลูกข้าวอยู่ข้างหลังให้เราซื้อมามันจะเป็นตอนแรกที่เราเกิดมันก็มีมาให้นะพี่ไอ้เครื่องปลูกข้าวอ่ะ ให้เราไปขึ้นเม็ดแล้วปลูก
อ๋อ เออแล้วแล้วเราต้องไปขึ้นตรงไหนอ่ะพวกเม็ดอ่ะ
มันจะมีกระสอบวางอยู่อะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นกองกระสอบแล้วเราเข้าไปใกล้ๆแล้วเรากด R พี่มันก็จะมันก็จะขึ้นเองเลยอัตโนมัติเลยพี่
กล่องกระสอบอยู่ที่ร้านค้านะโต๊ะอยู่ที่บ้านเราอะนะ
ใช่พี่
อ๋อ เงี้ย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 โอ้โห สุดยอดครับ
เออ
<laughs> น้อยเกมดูนะครับผมผ่ากลางเลยครับสุดยอดเป็นไง <laughs>
เดี๋ยวเก็บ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 ระยะพี่
ฮะ
เราต้องเก็บระยะเอาพี่
โอ้ย ฟาบโอ้โหเป็นไงครับทุกคน ไม่ใช่อะไรหรอกนาพี่มันก็ไม่ตรงด้วยแหละประเด็นอะ
โอ้ เออ
เนาะ
ใช่มันมันถ้ามันถ่ายยากค่อนข้างยาก โอ้ยยางหลังผมอ่อนด้วยพี่รถผมตอนนี้
ใช่เหรอมันจมดินหรือเปล่า
ไม่พี่มันมันแบนออกมาเลยพี่พี่ดูยางหลังผมดิ
เหรอ
ของพี่อ่อนปะ
ไม่ของพี่มันจมดินนะ
พี่มาดูยางผมดิพี่
เดี๋ยวเกมไม่ได้เติมลมมาแน่เลยอ่ะ
มันนิ่มๆอ่ะทุกคนดูดิ มันแบนออกมาเลยนะของผมอ่ะแบนออกด้านข้างเลยนะพี่
ใช่เหรอไหนไหนดูหน่อย
ใช่เนี่ยพี่มาดูเนี่ย
อ๋อของพี่อ๋อของพี่มันก็เป็นอ่ะ
เนี่ยยางละ
เป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกัน
เราไม่ได้เติมลมยางพี่ธรรมดา
อ่าใช่ใช่ไม่ได้เติมลมยาง <laughs> อ่า ไปเก็บงานตอนนี้ก่อนครับเก็บงานตอนนี้ก่อน นี่นี่ถ้าในชีวิตจริงนี้จะมีใครจ้างเราหรือเปล่าในไถนาเนี่ย
ผมว่าไม่มีใช้แบบนี้ไม่มีแน่นอน
ฮะ ไม่น่ามีเลย เออ
เออ
ไถไถสวยเกินไงก็ไม่มีไง
<laughs> คิดแพง
ไถแบบว่าใช่ใช่
คิดราคาแพงไงเนาะธรรมดา
ใช่ใช่มันมันไถสวยเกินกำหนดแล้วก็เราคิดราคาแพง <laughs>
โอ้มันมีแบบนี้ด้วยเหรอพี่
สุดยอดมีมีมี ก็เสร็จแล้วครับทุกคนนี่ถ้าเราไถคนเดียวนี้น่าจะไม่เสร็จง่ายครับทุกคนก็ต้องให้น้อยเกมมาช่วยนี่คือผมโทรเรียกน้อยเกมมาไถช่วยแบบสดๆเลยนะเนี่ย นี่
ผมผมกำลังดูหนังโป๊อยู่อ่ะเออแล้วพี่ไม้ก็โทรมา
โอ้โหตายแล้วโอ้โห
กำลัง
ขัดจังหวะแล้วสิ
กำลังจะขึ้นสวรรค์เลยอะผมอ่ะพี่
โอ้โหกำลังยืนสบาย
โอ้ ดูดิผมเป็นน้องที่ดีขนาดไหนอ่ะ
โอ้โห
ทิ้งทิ้งทิ้งจังหวะสวรรค์อ่ะตัวเองเนี่ยแล้วก็มาช่วยพี่ทำงานอ่ะเออ
โอ้โห ขัดขัดจังหวะความสุขใช่ไหมนี่ โอ้
<laughs> หยอกพี่
อันนี้อันนี้คือน้อยเกมเขาเรื่องจริงมาพูดนะครับผม
โอ้โห
<laughs> หยอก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 
เกิน จริงๆมันก็คือเรื่องจริงแหละแต่ผมก็พูดไปแบบนั้นแหละ
<laughs> แต่แต่ทำเป็นเรื่องเล่นใช่ไหม
<laughs> ใช่
<laughs> แต่ทำเป็นเรื่องเล่นโอ้โหสุดจัดอ่ะ
โอ้ เฮ้ยทำไมมันมีกองหญ้าอยู่ตรงเนี้ยพี่
ไหนอะ
เนี่ยตรงกลาง
พี่น่าจะเผลอพี่น่าจะเผลอไปติ๊กใส่แล้วมั้ง มือบอลเนี่ย
เอ้า รอติดต้นไม้
เอาเกี่ยวต้นไม้ เกี่ยวต้นไม้ครับเกี่ยวต้นไม้
อืมอืม
<laughs> ผานสี่อะครับทุกคนอันนี้คือใช้ผานสี่อะจริงๆแล้วก็อยากได้ผานห้านะครับจะได้ดินร่วนๆหน่อยเนาะ
ฐานสี่หมี่เกี๊ยวใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ผานสี่มีเกี้ยวครับ บาทบาทสองบาทก็เอาอะครับทุกคน
<laughs>
สุดยอดไหมล่ะ
เขาเรียกว่าสมองเขาเรียกว่ามีจินตนาการพี่
จินตนาการแบบ แปดร้อย ไอ คิว ครับทุกคน
โอ้ต้องหนึ่งสี่แปดหมื่นสี่พันเซลล์พี่
<laughs> เอาเอาจริงสมองคนเรามีกี่เซลล์
สามารถนับได้พี่
สมองคนเราอะนะ
ใช่มันไม่สามารถรับนับได้
มันเยอะมากแต่แต่แต่คนนั้นน่ะเขาบอกว่ามีแปดหมื่นสี่พันเซลล์อะ
แสดงว่าเขาเป็นน่าจะเป็นพวกแพลงก์ตอนอยู่พี่
<laughs> โอ้ตายแล้ว
เขาสมองเขาเป็นเขาเขาน่าชาติที่แล้วเขาน่าจะเป็นแพลงก์ตอนนะผมว่า
แพลงก์ตอน
เกิดมาเลยมีความรู้แค่นี้อะพี่
แพลงก์ตอนคือสิ่งที่ไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหม
มันมันคือมันคือสัตว์เล็กๆที่เราใช้สายตามองไม่เห็นพี่ที่ปลาชอบกินในน้ำอะพี่ แบบว่ามันไม่เห็นเลยมันเหมือนมันเหมือนแบคทีเรียพี่
อ๋อ อ๋อแบคทีเรียก็สิ่งที่ไม่มีประโยชน์อ่ะ
แต่มันมีประโยชน์กับปลาพี่ปลาเล็กมัน
อ๋อมีประโยชน์กับปลาก็นั่นแหละนะก็อันนี้มาก็ชื่อปลา
มันกิน เออ
เออ
ไม่พูดไม่พูด
ไม่พูดไม่พูดเลย
ไม่พูดนะ
ไม่หมายถึงปลาทูปลาอะไรประมาณนี้ไงมันอันนี้ไง
เออแต่ว่าแต่ว่าปรสิตที่มันเกาะลิ้นปลาทูอะไรแบบเนี้ยเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ปลาทูปลาอะไรประมาณเนี้ยปลาฉลามเนี่ย
พี่เคยเจอไหม พี่เคยเจอไหมพี่
ฮะ
พี่เคยแบบว่าซื้อปลาทูปลาทูแล้วจ้าเอ๋ใส่ไอ้แมลงเนี่ยที่มันกินลิ้นปลาทูอะ ปรสิตที่มันกินลิ้นปลาทูอะพี่ผมเห็นใน
เออ
Facebook เขามีเยอะแยะ ทำไมเราไม่เจอบ้าง
ใช่เหรอ
ถ้าเจอผมว่าผมจะลองคว้าแล้วมากินดูพี่มันไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับแมงเออมันจะเหมือนกับไอ้จักจั่นบ้านเราไหมนะ <laughs> ทอดกินอะพี่ พี่ว่าจะอร่อยป่ะพี่
ไม่รู้อ่ะไม่เคยลอง
ขนาดหนอนไหมเอาทอดยังอร่อยเลยพี่ผมว่าน่าจะอร่อยนะ
เออ ตอนใหม่มันจะคนละรสมันรสชาติมันจะเดียวกันเปล่า
ก็เห็นมันรูปร่างเดียวกันนะผมว่าน่าจะเหมือนกันนะมั้ง <laughs>
รูปร่างรูปร่างเดียวกันใช่ไหม
ใช่พี่ อ่า
เก็บงานใต้ต้นไม้ครับเก็บงานตรงโคนต้นไม้ครับนี่ แอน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 
รถแรงครับทุกคนอ๋อ
รถเปื้อนแล้วอ่ะเก็บรถพี่เปื้อนแล้วอ่ะต้องล้างรถแล้วอ่ะจังหวะนี้
โอ้โหก็เพื่อนเหมือนกันพี่
เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวค่อยล้าง
เออ โอ้โหปีนต้นไม้
เดี๋ยวค่อยล้างรถเดี๋ยวค่อยล้างรถ
โอ้ผมสายปีนพี่พี่คิดดูแล้วกัน
นะ
รถผมสายปีนปีนต้นไม้ไปทีนึง อืม
นี่ในในชีวิตจริงเขาก็ขับแบบนี้นะแบบว่าถอยมาเกี่ยวกับแถวๆต้นไม้นี่
กาวลากต้นไม้ขาดเลยว่ะพี่
ใช่เอ้ยถ้านี่ถ้าพี่ไม่ติดว่าจะเกณฑ์ทหารปีหน้านี่พี่จะซื้อรถไถนะแบบผ่อนอ่ะผ่อนรายปีอ่ะคู่ธกสอ่ะ อยากได้มากเลยอ่ะมามาทำงานมันมันสามารถ
ตอนตอนแรกนะพี่ตอนแรกคือบ้านผมก็จะซื้อรถไถเหมือนกันพี่แต่คือ
ฮะ
ยายผมอ่ะมันไปซื้อไม่ใช่ว่ายายอ่ะยายน้าเออยายผมอ่ะแนะนำที่ดินให้น้า คือน้าผมมันอยู่ต่างประเทศใช่ไหมแล้วมีเงินนะพี่เข้าใจไหม
อ่า อ่าอ่า
คือว่าเออแล้วเขาขายที่ดินมันถูกด้วย แล้วก็ยายผมก็บอกเอาไว้เก็บของเอาไว้เวลาแบบว่ายังไงนะยังไงนะผมอ่ะก็จ้างยายผมนี่แหละ ในการทำนาอยู่ละ ก็คืออันนั้นอะเอาไว้เก็บข้าวเอาเอาทำยุ้งข้าวแล้วพี่แต่พอซื้อปุ๊บ
อ่า
พอน้ากลับจากอิตาลี คือจะไปโอนย้ายที่ดินกัน คืออยู่ดีนะผมก็ไม่สามารถทำได้
อ่าทำไมอ่ะ
เพราะ มีที่ดินเยอะไป
เอ้าใช่เหรอ
มีมีที่ดินเยอะใช่มีที่ดินเยอะมากเลยนะน้าผมอะคือมีมีนานายี่สิบกว่าไร่
โอ้โห
แล้วก็สวนลำไยอีกแปดไร่ แล้วก็สวน
เกม
แล้วก็สวนกล้วยอีก
เกมไม่ลองขอมาสักเกมไม่ลองขอมาสักสองไร่อ่ะแล้วเกมขายฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เขาน่าจะให้นะหลานรักไงหลานรัก
คือ ไม่ได้รักเลยพี่
อีทำไมอ่ะ
ก็มีปากเสียงกันทุกครั้งเลยที่เห็นหน้า
อ๋อทำไมอ่ะ
ที่บ้านคนคนคนอย่างไงคนในบ้านผมเป็นมีมีเชื้อสายขี้บ่นพี่ก็เลยบ่นกันนี่ก็บ่นบ่นด่าๆกัน
อ๋อ ชิบ
นั่นแหละพี่
เฮ้ยเสร็จแล้วเอาเอาเกมต้นไม้ต้นไม้
อืม นั่นแหละพี่
เหลืออีกนิดนึง
ก็นั่นแหละพอคือแบบว่ามันโอนย้ายที่ดินไม่ได้คือยายผมก็ต้องซื้อไงตอนแรกตกลงรถไถไว้ที่สี่แสนกว่าบาทเป็นมือสองอะพี่ก็ไม่ได้ซื้อ
อ่า อ่า
ก็อด ไม่งั้นผมก็ได้เป็นไอ้หนุ่มรถไถนะพี่
เย็ดไอ้หนุ่มรถไถฟังเพลงลูกกรุงเอ้ยไม่ใช่ละ
เครื่องเสียงอะ
คนละเพลงเลย
ผมบอกเลยว่าถ้าผมได้รถไถนะมันจะกลายเป็นรถไถที่แบบว่าเป็นศาลพระภูมิเดินได้พี่
โอ้โห
ไปทรงไฟเส้นอะไรไม่รู้ว่าเยอะแยะผมบอกเลย
แน่นอน จะเสร็จแล้วเกมจะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อืมเงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ยโอ้โห very good what's up man what's up อีกนิดเดียวเกมอีกนิดเดียว
แม อ๋อ
นิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บเก็บรายละเอียดแถวต้นไม้ก่อนต้นไม้นี่ยังไม่นี่เลย เนี่ย
เลยครับ
สักครู่สักครู่
โอเคเดี๋ยวผมไปหาที่ถ่ายรูปรอเลยแล้วกันทุกคนนะ
โอ้ยตายแล้วจะเสร็จแล้วนี่
พี่ไม้ขึ้นทางไหนอะพี่
เดี๋ยวเก็บเก็บปิดได้เลยดิ ฮะ
พี่ไม้ขึ้นทางไหนอะพี่
อ่า
ขึ้นทางนี้เหรอที่ผมขึ้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ เสร็จแล้ว
แป๊บนึงนะพี่
นี่เรียบร้อยเสร็จงานแล้วครับผมเป็นไงสุดยอด <laughs> เดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอดไว้แถวนี้ก่อนจอดไว้แถวนี้ก่อนเออจอดปิดคลิปก่อนนะครับผมอ่ะ ไหนๆก็เสร็จงานแล้วครับทุกคน
<laughs>
อ่ะ
เอาละครับทุกคนครับก็ตอนนี้เราก็ทำคลิปเสร็จเป็นที่เรียบร้อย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 แล้วนะครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปใหม่เลยนะครับอืมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ
<laughs>
See you again ครับ